โอเคครับ ก็มาต่อกันที่ข้อนี้นะ <coughs> เดี๋ยวพี่อ่านโจทย์ให้ฟัง ก็คือ จิมนะครับ ต้องการซื้อที่ดินนะ ซึ่งที่ดินเนี่ยมีราคา หนึ่งพัน นะครับ โดยจิมเนี่ยจะตัดสินใจว่าจะเก็บเงินฝากธนาคารเป็นจำนวนเท่าๆกัน อ่ะ พี่ขอเน้นตรงนี้นะ จำนวนเท่าๆกัน อ่ะ โอเค จำนวนเท่าๆกัน โอเค ทีเนี้ยครับ ทุกสิ้นเดือนนะครับ จิมอาจจะต้องมีเงิน อ่ะ เอาใหม่ พี่อ่านขาดไปนิดนึง โดยจิมตัดสินใจว่าจะเก็บเงินฝากธนาคารเป็นจำนวนเท่าๆกันทุกสิ้นเดือนนะ อ่า มันเป็นเดือนนะ ทุกสิ้นเดือน โอเค โดยจิมนะครับ จะต้องมีเงินครบ หนึ่งพัน ณ ตอนสิ้นปีนะ โดยที่อัตราดอกเบี้ยนะครับ เป็น หกเปอร์เซ็นต์ คิดทบต้นทุกเดือนนะครับ จิมจะต้องฝากเงินเดือนละกี่บาท <coughs> อันดับแรกนะ ถ้าเรายังคิดอะไรไม่ออก วาด cash flow ก่อน โอเค ถ้าเราวาด cash flow เราก็จะมองภาพออกมากขึ้นนะ อืม อ่า แล้วอย่างข้อนี้ครับ เดี๋ยวพี่ยกไอ้นี่มาก่อน ปึ๊บ อ่า พี่วาดเส้นไว้แล้ว อ่าฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น cash flow ของเดือน สิบสอง เดือนนะ ซึ่ง สิบสอง เดือนตรงเนี้ยครับ ตรงนี้มันก็จะเท่ากับ หนึ่ง ปี ถูกไหม โอเค อันนี้ครับ จิมต้องการซื้อที่ดินเนาะ โดยมีราคา หนึ่งพัน นะ แสดงว่าเราต้องเอาเงินไปซื้อที่ดินตอนนี้ หนึ่งพัน ถูกไหมครับ อืม โดยเราตั้งใจว่าจะเก็บเงินเท่าๆกันทุกเดือนถูกไหม อืม แสดงว่าตั้งแต่เดือนที่หนึ่งครับ จนถึงเดือนที่สิบสองเนี่ย เราก็จะฝากเงินเท่าๆกัน เท่าๆกัน อ่า เริ่มมองภาพออกไหมว่ามันจะเป็นสูตรไหน นี่ จริงๆลูกศรมันเท่ากันนะครับ พี่เขียนไม่ค่อยดีนะ อ่ะ ปั๊บ สิบสอง เดือนนะ มันก็จะเป็น A ถูกไหมครับ เพราะว่ามันเท่าๆกันทุกเดือน เวลาเราเห็นเท่าๆกันทุกเดือนเนี่ยครับ เรานึกถึงสูตรไหนขึ้นมาครับ อืม มันก็จะเป็นสูตรพวกนี้ถูกไหม เป็นสูตรของ annual นะ อ่า อันนี้จะเป็นสูตรของ annual นะครับ ทีเนี้ยครับ เรามาดูอัตราดอกเบี้ยก่อนนะ ดอกเบี้ยนะ เป็น หกเปอร์เซ็นต์ คิดทบต้นทุกเดือนนะครับ ก็คือเป็นดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ แต่ว่าทบต้นทุกเดือนก็จะเป็นแบบนี้ครับ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถูกไหมครับ แสดงว่า หนึ่ง เดือนนะครับ มันก็จะเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ หาร สิบสอง เดือนถูกไหม ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนถูกไหมครับ อืม ทีนี้เราได้อัตราดอกเบี้ยแล้วถูกไหม ส่วน N นะครับ N น่ะมันเป็น หนึ่ง ปีถูกไหมครับ แต่ว่าเราทบต้นทุกเดือนเนาะ เราก็ต้องเปลี่ยนมิติเวลาของ N นะครับ ให้กลายเป็นเดือนแทน แสดงว่า N เราจะใช้เท่ากับ สิบสอง เดือนนะครับ อ่า แล้วเราก็จะมาลองแทนค่ากันดู ก่อนแทนค่านะครับ เรามาลองดูก่อนว่าเราจะใช้สูตรไหนนะ อันนี้นะครับ ลองดูดีๆนะ เรารู้ F ถูกไหมครับ F คือมูลค่าณอนาคต ก็คือณอนาคตเนี่ยมูลค่ามันต้องเป็น หนึ่งพัน ถูกไหมครับ รู้ F เท่ากับ หนึ่งพัน ถูกไหมอ่ะเราอยากหา A อยากหา A เพราะว่าถ้าเราหา A ได้เราก็จะรู้ว่าเราต้องเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยครับ สูตรไหนบ้างที่มี F กับ A อ่า มันก็คือสองสูตรบนถูกไหมครับ สองสูตรบน สองสูตรบนจริงๆใช้สูตรไหนก็ได้นะ เพราะมันคือสูตรเดียวกันแต่แค่กลับด้านของสมการถูกไหมครับ แต่เนี้ยพอเรารู้ว่าเราอยากหา A เราก็เอาสูตรที่มันมี A อยู่ทางด้านซ้ายก็คือสูตรขวามือนะครับ อ่ะก็ใช้ A เท่ากับ F คูณด้วย I ส่วนด้วยหนึ่งบวก I ยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับ อืม แล้วเราก็แทนค่าเลยครับ I เราใช้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ต่อเดือน ต่อเดือน ซึ่ง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า ส่วนร้อยถูกไหมครับ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะ อืม n ตรงนี้ครับ ก็ใช้ สิบสอง เดือนถูกไหมครับ อ่า ตรงนี้พี่ขอเน้นนิดนึงนะ ว่ามิติหน่วยของ I เป็นต่อเดือน แสดงว่า n ต้องใช้เป็นเดือนเหมือนกันนะ โอเค แทนค่าออกมาแล้วมันจะได้เป็น f เท่ากับ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ แล้วก็ i เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เนาะ ฟึบ แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลัง สิบสอง ลบหนึ่ง อ่า คำตอบที่ได้ก็จะออกมาเป็นเท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์หก ดอลลาร์นะ อ่า ไปลองฝึกกดเครื่องคิดเลขกันดูนะ กดยังไงให้มันเร็วๆ พี่ให้เทคนิคไว้อย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาเราเจอ หนึ่งบวก i อย่างพวกนี้ครับ เราบวกกันในใจเลยก็ได้นะ เราไม่ต้องแตกมาเป็น หนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ก็ได้ครับ เรากดเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ไปเลยเนาะ เพราะเลขมันง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม อย่างข้อนี้ครับ จิมต้องเก็บเงินเดือนละ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์หก นะ ก็คืออย่างตรงนี้ครับ cash flow ตรงนี้ เราต้องเก็บ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์หก ทุกเดือนทุกเดือนเลย อ่า ก็ข้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ อืม